โอ้โห นี่เราไปทำอะไรกับมันเนี่ย
อันนี้ส่งเสื้อไปฟอกไปเสื้อน้ำครับผม
เสื้อน้ำก็เห็นพี่ก็เห็นในกลุ่มเยอะนะแต่คือ มันทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาอธิบายให้คนดูดูนะครับว่า
เอาเอาเสื้อเสื้อตัวนี้ไปฟอกครับผมส่งลงกลึงฟอก
ทำไงถึงเป็นแบบนี้ อ๋อฟอกก็คือ อ่ะคิงอยากอาร์ตก็อาร์ตบอกแฮทสักอย่าง <laughs> มาครับ
ชุดนี้มันไปเลย
โอเคมาครับตอนนี้มาอยู่กับผมนะครับดันโลล้านนานะครับวันนี้บังเอิญได้มีนะครับพี่ๆน้องๆนะครับจากเชียงราย นะครับมาเที่ยวนะครับด้านขางก็ถือว่ามีโอกาสมาถ่ายนะครับก็เป็นวัยรุ่นอินโดนะครับก็เป็นเออคุรุสภา นะครับใช่หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปถามเจ้าตัวกันนะครับมา วันนี้มีมีหลายคนเลยนะอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตันครับผม
ตัน
ครับ
ดูหน้าหน่อย นี่ ใค <laughs> รรู้จักนะครับกระทืบได้เลยเนาะ
โอ้โหแย่เลย
<laughs> มาจากไหนครับผม
มาจากพานเชียงรายครับผม
ผ่านเชียงรายโอ้โหไกลกี่กิโลฮะมานี่
ครับ ประมาณร้อยกว่าๆครับ
ทำไมถึงมานี่ฮะ
มาเที่ยวเพราะว่ามาหาพี่นุกนะครับ
อ๋อมาหาเพื่อนๆฝางที่ฝาง
ครับ ครับ
นะครับก็มามาไกลร้อยกว่าโลเลยนะฮะก็มาตั้งแต่กี่โมงละ
ออกบ้านมาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆครับ
เจ็ดโมงกว่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับมาเนาะตอนนี้สี่โมง
ครับ เดี๋ยวสักพักก็จะกลับแล้ว
ตอนแรกผมก็คิดว่าจะตามไปที่อ่างขางนะครับพอดีย่าผมป่วยก็เลยแบบต้องไปดูย่าก่อนนะครับก็เลยไม่ทัน นะครับก็มาเจอกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวมากันกี่คันครับวันนี้
วันนี้มากันสองคันครับผม
สองคัน
ครับ
มีคันไหนบ้าง
คันนี้กับคันนี้ครับ
คันนี้เดี๋ยวดูดูใกล้ๆเออนี่มาเข้ามาใกล้ๆแล้วก็คันนู้น สองคันที่มาจากพานใช่ไหมที่เหลือเป็นฝางหมดเลยใช่ไหม
ครับผม ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคันนี้กันเนาะ
ครับผม
นะเป็นรถของน้องอะไรนะ
ตันครับผม
น้องตัน นะครับนะก็มาจากพานนะครับอันนี้คือเป็นเขาเรียกว่ารถรุ่นไหนฮะ
ดีมดีมคุรุสภาครับผมดีมร้อย
คุรุตรงรุ่นเลยใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นดีมดีมร้อยครับดีมร้อยครับ
ปีร้อย ปีไหนครับ
น่าจะปีประมาณสามเจ็ดครับ
อ๋อสามเจ็ดนะครับทำไมเราถึงมาสนใจเล่นแนวนี้
เป็นความชอบตั้งแต่เด็กครับผมความฝันตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ตอนเด็ก อยากขี่แล้วไม่ได้ขี่อะไรประมาณนี้
อ๋อแล้วก็คือเมื่อก่อนขี่สายรถเท่าไหมหรือว่าไง
ครับ เมื่อก่อนซ้อนซ้อนเข้าไปอย่างเดียวไม่ไม่ไม่มีไม่ได้ขี่ครับ
อ๋อตอนนี้ก็ทำงานหรือว่าเรียนอยู่
อันนี้ทำงานนะผม
ทำงานมีโอกาสแต่งก็จัดเต็มเลย
ครับ ครับ
โอ้โหนี่ดู นะครับ มาครับตอนนี้คือเอกลักษณ์คือมีอะไรฮะเห็นมีหม้อน้ำแปลกๆอยู่ตรงนี้ โอ้โห นี่เราไปทำอะไรกับมันเนี่ย
อันนี้ส่งเสื้อไปฟอกไปเสื้อน้ำครับผม
เสื้อน้ำก็เห็นพี่ก็เห็นในกลุ่มเยอะนะแต่คือ มันทำยังไงบ้างเดี๋ยวมาอธิบายให้คนดูดูนะครับว่า
เอาเอาเสื้อเสื้อตัวนี้ไปฟอกครับผมส่งลงกลึงฟอก
ทำไงถึงเป็นแบบนี้ อ๋อฟอกก็คือปะเหล็กเสริมเหล็กทับกับเสื้อลมอีกทีนึง
ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมถึงต้องใช้เป็นเสื้อเหล็กของมันตรงรุ่นนะ
อันนี้เป็นเสื้อไทเกอร์ร้อยยี่สิบห้าครับผม
อ๋อข้างหน้าเหรอ
ครับทั้งหัวเลยครับ
อ๋อทั้งหัวเลยอ๋อเป็นของหนึ่งสองห้า
ครับ
แล้วทำไมไม่เลือกใช้ของเอ่อร้อยยี่สิบห้า
ผมเสียดายแข้งมันนะครับผมเลยใช้เป็นของไทเกอร์มันเพราะมันมันไม่ได้ฟอกแข้งครับ
อ๋อเสามันตรงกันเลยใช่ไหมครับอ๋อเสาคือเสาไทเกอร์มันจะจะจะเล็กกว่าหนึ่งเวฟหนึ่งสองห้าอ๋อเป็นแบบนี้แล้วก็พวกลูกอะไรนี่ก็คือ
ครับ ลูกสนิกครับ
โซนิก
ครับ
มันเทียบเท่าเสื้อมันเทียบเท่าของเวฟหนึ่งสองห้าไปไปไกลได้ไหมฮะไปพวกหกสี่
มัน
เอ ซี บี ได้ไหม
ไม่ไปถึงประมาณห้าสิบเก้าครับ
ไปถึงห้าเก้าโอ้ก็แค่นี้ก็เหลือๆเนาะ
ครับ ครับเหลือแล้วครับ
ก็ไปทำเสื้อพวกเนี้ยมันมันทำงบกี่บาทยังไงบ้าง
ตอนนั้นทำมาได้ประมาณสองปีกว่าหมดไปหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับทั้งชุดนะครับผม
ทั้งชุดชุดหัวใช่ไหมฮะ
ครับ
หมื่นกว่าบาท นะฮะแล้วก็ระบบมันใช้ปั๊มน้ำ
ครับใช้ปั๊มติ๊กครับ
ปั๊มติ๊กนะฮะเป็นของอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นของเบนซ์ครับ
เบนซ์รถเบนซ์เลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อดูใหญ่ สายก็เป็นสายเขาเรียกว่าสายสปริง
ครับสายสปริงมันกันความร้อนได้ดีครับ
ข้างใน กับความร้อนแล้วมันไม่หักนะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ แล้วก็ใช้หม้อน้ำของอะไรฮะ
หม้อน้ำอันนี้เป็นงานสร้างครับ
งานสร้าง
ครับผม
นี่เหมือนหม้อน้ำรถลีดกูเลย <laughs> ใช่ป่ะฮะ
เหม็นแล้วไง
ใช่ไหมของอะไรอ่ะ บี เอส ไหมหรือว่าอะไรอะไรสักอย่าง
อันนี้ก็จำไม่ได้สั่งลงกลึงทำครับนานครับ
อ๋อ เออหม้อน้ำมันโตๆดีแล้วพวกที่ยึดแล้วเราทำยังไงครับ
อันนี้ใช้เป็นเหล็กเหล็กเจาะครับ เจาะยึดเข้ากับหม้อกรองเดิม
อืมนี่นี่เจาะข้างบน อันนี้คือถ้าใครอยากทำนะสายนี้นะฮะนะเน้นไกลใช่ไหมนะ
ครับ
มันใช้งานได้ดีจริงไหมหรือว่ายังไง
ปกติก็ใช้งานปกติยิ่งวิ่งเป็นน่านวิ่งไปอะไรพวกนี้ครับ
อืมก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน
ครับ มันดันยาวได้ครับ มันสามารถดันยาวได้เวลานี่มัน มันช่วยได้ดีกว่าครับ
แช่สุดเท่าไหร่
แช่สุด จมคันเร่งครับ
จมเลย
มันมีร้อยยี่สิบถึงตัว อี ครับ
จมแล้วก็กี่โล
ยาวๆก็ห้าโลสิบโลได้ครับ
ห้าโลสิบโลสบายเนาะโอ้โหก็ มันเป็นเป็นแนวเอกลักษณ์เนาะบางคนเขาเรื่องเขาเรียกว่าเล่นเครื่องเดิมเครื่องแฝงอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
บางคนก็ใส่สีวาบางคนก็หัวมีโอ พวกนี้นะครับแล้วแต่เนาะเดี๋ยวมาดูรอบๆนะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับก็เน้นโทนล้อดำนะครับ
ครับผม
ล้อดำโอเคเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างหน้า อันนี้ก็ใส่เหมือนคลิปที่แล้วครับเหมือนนินเลยนี่ตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่า
ที่จับโทรศัพท์ครับ
ที่จับโทรศัพท์นะครับมีแต่งทั่วไปเนาะ
ครับผม
กระจกนี่เราใช้ของอะไรเหมือน
กระจกนี่เป็นกระจกทรงเดิม Lazada ครับ
ลาซาด้ามันคล้ายๆทรงนันทิดาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับ แต่อันนี้เป็นขามจะใหญ่กว่าครับ
เหลี่ยมๆอ๋อขาใหญ่ๆ
ครับ
นะฮะโอเคปลอกแฮนด์
อันนี้เป็นปลอกแฮนด์เดิมครับ แล้วก็อันนี้สั่งจากในกลุ่มเป็นที่หุ้ม
อืม นี่สังเกตแม่งมีมือคัดด้วยเว้ยเพิ่งเห็นใส่ใส่คัด <laughs> ใส่คัดด้วย
ใส่คลัตช์ครับ
ใส่คัดไปใส่ยังไงฮะ
คลัตช์เจาะครับผม
นี่ดู
ส่งลงกลึงเจาะครับ
ลงกึ่งเจาะนะครับคัด แล้วมันใช้งานยังไงหนึ่งสองสามสี่นี่คือเหยียบหน้าหมด
ครับ เหมือนเหมือนเดิมนะครับแต่เป็นคลัตช์
เหมือนเดิมเป็นคลัตที่คล้ายๆคลัตกระเทยไหมหรือว่าคลัตตรงตัวเลย
คลัตช์ตรงตัวเพราะว่าเป็นคลัตช์ร้อยยี่สิบห้าครับ
อ๋อ ยกก้อนมาใส่เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ นี่แล้วมาดูช่วงโช้คหน้าครับเซตยังไงฮะ
อันนี้โช้คเดิมๆนะครับผม ก็เซ็ตน้ำมันใหม่ครับ
น้ำมันใหม่
ครับผม
อืม ยางพวกยางฮะ
ยางก็เป็นยางไซส์เดิมครับ
ขอบ หนึ่งจุดสี่เนาะ
ขอบครับ
เขาเรียกว่าลายอะไรนะข้าวโพดเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าลายดีมเก่าครับ
ลาย ดิมเก่าลายตรงเออลายตรง
ครับ ครับ
ลายตรง นะฮะเอกลักษณ์หลังๆทัวริงจะประมาณนี้ต้องมีไฟ
เพราะว่าไฟเดิมมันไม่ค่อยสว่างครับ
ฮะขี่กลางคืนเนาะ
ครับผม
เออหน้าใช้ สองจุดสองห้า นะครับนะ
ครับใช่ครับ
ก็คือรถทิปก็คือใหญ่ๆนุ่มๆไว้ก่อนมีตรงนี้หม้อไอ้ที่พักหม้อน้ำ
ครับที่พักน้ำ
แล้วตรงนี้เป็นงานงานแท้เหรอ
อันนี้แท้ติดรถเลยครับ
อ๋อแท้ติดรถเลยครับงานตัวนี้นะฮะ ก็คือแบบใช้ดิบๆแห้งๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ฮะนี่ของขลังก็อยู่ตรงนี้เนาะสติกเกอร์พวกนี้เนาะ
<laughs>
นี่หามาใส่หรือว่ามีอยู่แล้ว
อันอันนี้มีอยู่เลยครับเดิมๆติดรถมาเลยครับ
มีอยู่แล้ว อันนี้ไม้อะไรฮะ
อันนี้เป็นวัดรอบเสียเสียไปแล้วครับ
เสียไปละอ๋อ
ครับ
โอเคแล้วก็นี่มีวัดความร้อน นะฮะวัดความร้อน โอเคมาดูด้านนี้ฮะคาบูรูปทรงแปลกๆก็คือมีตะแกรงกัน กันเศษเข้าดุก นี่ กันเศษเข้านะครับเป็นคาบูอะไรฮะตัวนี้
เป็นเอ็น โป ครับผม
เอ็นโปโอ้โห
ครับ
มันพอกเต็มเลย
พอกเลยทำไมต้องพอกเนี่ย
เพราะว่าคว้านแล้วมันทะลุครับเป็นปากสามสิบสองครับ
ปากสามสองเลยเหรอ
ครับ
โอ้เอาเรื่อง นะครับปากสามสองนี่ก็คือมาถาม step เครื่องอีกรอบนึงครับเป็น step ไหนฮะ
เป็นลูกโซนิกวาลโซนิกครับชักห้าก้านเว็บร้อยคาร์ดร้อยยี่สิบห้าแล้วก็จะมีเป็นแคมโดมบางแคครับ กล่อง เอพี
อ๋อ
ไอ ตัวหนึ่งครับ
โอ้โหจัดเต็มฮะพิกัดนี่คือเท่าไหร่เนี่ย
ไม่เคยวัดแต่หน้าไม้สุดเลยครับจมจมตัวอีเลยครับ
จม อืมแต่ก็เหนียวเอาเรื่องเนาะ
ครับ
เนี่ยมันเป็นงานดิบหมดเลยว่ะดุ๊กเนี่ยคือทำ ทำแบบงานดิบๆหมดเลย
มันรวดเดียว
อืมมันพวก custom เนาะพวกเขาเรียกว่าอย่างพวกอเมริกาเนาะเขาเขาจะทรงฮาร์เลย์ทรงทรงอะไรนะแต่วัยรุ่นไทยจะเป็นทรงอินโดนะฮะท่อ เป็นท่อเฮงเลยนั่นน่ะ <laughs> มาครับเมื่อวานกูเอ้ยคลิปก่อนกูถ่ายไปเป็นแดงสายสี่ไปวันนี้มามาท่อเฮงสุพรรณด้วย
อันนี้ไม่ใช่นี่ป้ายครับผม
นะก็โอเค ท่อนี่เป็นผ่าแบบไหนครับ
อันอันนี้ผ่าตะแกรงครึ่งแป๊บครับ
ตะแกรงครึ่งแป๊บนะครับ
ครับผม
เอาเรื่องแล้วก็พวกนี้ก็เสริม
พวกนี้พวกเสริมครับ
เสริมพวกตะแกรงนะครับ option ของวัยรุ่นอินโดครับก็จะเนี่ยฮะก็เป็นการแต่ง
เป็นใส่กล่องใส่อะไรครับ
ใช่ แต่งตะแกรงแต่งเนี่ยฮะ
โอ้ยเบรกอ่ะ
ไว้เบรกอันนี้กันอะไรกันล้มเลยครับ
อันนี้อันนี้กันไฟท้ายเฉยครับใส่ใส่ใส่เอาทรง
เสือเอาทรงนะครับคือมันเป็นลูกเล่นของเขานะครับแล้วก็นี่แผ่นสะท้อน
ครับ
มีหมดนะฮะนี่ของรถสิบล้อ ไม่ใช่ไม่ใช่
รถตุ๊กๆครับ
เออไม่เถียง <laughs> ไม่เถียงกูเลย นะประมาณนี้กันฝุ่นนะครับเนาะ ก็เป็นเอกลักษณ์ล้อหลังก็ยังใช้
ครับ
เอ่อสองจุด
เป็นสองจุดสองห้าครับ
สองจุดสองห้าเหมือนเดิมนะครับหน้าหลังเลยเพราะว่าคนขับค่อนข้างจะตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
นะ โอเคโช้คครับเป็นงานไหนฮะ
เป็น วาย เอส แท้ครับตัว G Series
ไวเอสแท้ G Series นะครับใช้งานเป็นไงฮะ
ครับ อันนี้ใช้มาปีกว่าก็ปกติดีครับตัวนี้
เข้าโค้งล่ะ
เข้าโค้งก็หนึบดีครับช่วงล่างช่วงล่างดีหมดเลยครับ
เออ เนี่ยผมไปเจอเจอแบบว่าเออโช้ค วาย เอส กับแกสซี่เดี๋ยวเทียบกันนะฮะ วาย เอส นี่จะเน้นเป็นทรงรถแข่งเนาะทรงทรงทรง drag เนาะไอ้ดุ๊กเนาะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผมลองเนี่ยผมลองใส่แกสซี่เนี่ยแม่งเข้าโค้ง ไม่ได้ เออเมื่อกล้องบอกว่าย้อนแสง ไอ้สัตว์กูงงเลยนะกูเข้าโค้งไม่ได้นะครับแต่ วาย เอส น่ะเข้าโค้งดีมากเนาะหนึบนะครับเนาะหนึบถนนเลย
ใช่ครับ
นะแล้วใต้เบาะมีอะไรเพิ่มไหมฮะ
ใต้เบาะไม่มีเป็นถังน้ำมันโล่งๆนะครับ
อ๋อแล้วไปดูหน้าไม้ฮะตรงนี้ ก็
ไม่ไม่ดีว่ะแม่
ไม่
ดีดีครับขึ้นใช้ได้หมดครับไฟลงไฟเลี้ยวเกน้ำมัน
อ๋อ เป็นเดิมเป็นแท้ไหมหรือว่าไง
เป็นแท้ครับเปลี่ยนเข็มครับ
แท้แต่เข็มนี่เข็มเข็มมันเปลี่ยนนะฮะ
ครับเปลี่ยนเข็มมาใหม่
โอ้โห จับนะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆงบนะครับคันนี้พอรู้ไหมเท่าไหร่
อันนี้ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆครับ
ทำรถใครบอกว่าจบไม่มีใช่ไหม
ไม่มีจบครับเรื่อยๆมันมันไม่พอกิเลสมันเยอะครับ
ไม่มีจบเรื่อยๆนะครับต้องเติมเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
มันไม่มีคำว่าจบนะครับรถนะครับก็เป็นความสุขของวัยรุ่นนะเนาะ
ใช่ครับ
ธรรมดานะครับนะเดี๋ยวก็ค่อยตัดเสียงเครื่องนะครับข้างหน้านะครับพอดีผมอยู่ใน พื้นที่เขานะครับนะก็เกรงใจ ครับประมาณนี้เนาะยังไงก็เดี๋ยวเดินทางกลับเชียงรายกันเนาะ
ครับเดี๋ยวกลับเชียงรายครับผม
โอเคก็ขอบคุณมากนะครับนะเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
นะครับมีมีของรถน้องคนไหน
ของคนเสื้อดำครับผม
คนเสื้อดำเนาะเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันที่เชียงรายถ้ามีโอกาสนะฮะนะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับได้ครับผม